ก้าวย่างสู่การเป็นเมืองน่านน่าอยู่ เทศบาลเมืองน่าน มีนายสุรพลเทียนสูตร เป็นนายกเทศมนตรี มาจากการเลือกตั้งโดยคนในชุมชน เป็นเมืองที่เป็นจุดศูนย์กลางความเจริญที่สุดของจังหวัดน่าน เขตที่อยู่อาศัยหนาแน่นมาก และหนาแน่นปานกลาง มีพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นสถานที่ราชการ เป็นศูนย์รวมของโรงแรมและธุรกิจขนาดใหญ่ มีการจราจรคับคั่ง มีสนามบิน มีสถานีขนส่ง มีตลาดขนาดใหญ่ในชุมชน ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีการเปิดด่านชายแดนห้วยโก๋น สามารถเดินทางเชื่อมต่อการค้าขาย และการท่องเที่ยวกับประเทศ สปป.ลาว เวียดนามตอนเหนือ และจีนตอนใต้ มีการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวอย่างก้าวกระโดด ความคับคั่งของเมืองก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมาก ทั้งด้านปัญหาขยะมูลฝอย น้ำเสีย ปัญหาการจราจร ปัญหาด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพลเมือง การทำลายคุณค่าศิลปวัฒนธรรมเมืองเก่า โดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หากขาดการจัดการอย่างถูกต้องก็จะเกิดความสูญเสีย การจัดการเมือง ลำพังใช้กฎหมายผังเมือง กฎหมายท้องถิ่น หรือการบริหารจัดการอย่างเดียวไม่พอ ที่จะทำให้เกิดการแก้ปัญหาระยะยาวอย่างยั่งยืน เราจำเป็นต้องสร้างภูมิคุ้มกันในชุมชนให้เข้มแข็งขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมทั้งคน สังคม และระบบเศรษฐกิจของเมืองให้สามารถปรับตัวรองรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงได้อย่างเหมาะสม โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนและสังคมให้มีคุณภาพ มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากร และได้รับประโยชน์จากการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างเป็นธรรม คำถามที่นายสุรพล เทียนสูตรถามตัวเองอยู่เสมอว่า ในฐานะที่เป็นนายกเทศมนตรีเมืองน่าน จะนำพาเมืองน่านไปอยู่ ณ จุดไหน นายกเทศมนตรีเมืองน่านให้คำตอบว่า เราไม่อาจทำให้รุ่งเรือง ร่ำรวยที่สุดได้ แต่ขอให้เมืองน่านเป็นเมืองที่มีความมั่นคง มีความสงบ ปลอดภัย อยู่แล้วมีความสุขได้ ก็หายากที่สุดแล้ว ถ้าเราสามารถทำให้เป็นเมืองน่าอยู่ เป็นเมืองที่มีคนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถ้าเราเป็นที่หนึ่งในข้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว คำถามต่อมาที่พวกเราต้องถามตัวเองว่า แล้วใครจะเป็นคนทำให้เมืองน่านน่าอยู่ คำตอบจากเวทีระดมสมองหลายเวทีทำให้เราสังเคราะห์คำตอบคือ คนน่านเท่านั้นที่จะทำให้เมืองน่านน่าอยู่ มีฝีมือไม่พอ ความร่วมมือเป็นสิ่งจำเป็น หัวใจเปิดกว้างเท่าไหร่ มือก็จะยื่นเข้ามาหากันมากเท่านั้น เครือข่ายไม่ใช่ได้มาชั่วข้ามคืน เราต้องสร้างจินตนาการร่วม สร้างวิสัยทัศน์ร่วม สร้างเป้าหมายร่วม ทำให้รู้สึกถึงการเป็นเจ้าของร่วม เราต้องการให้ได้ผลของการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาด การตัดสินใจไปในทางเดียวกัน มีเป้าหมายร่วมกัน เพราะเชื่อว่า ถ้าเราสามารถสร้างความสามารถในการจัดการตนเองของชุมชนได้ จึงจะเกิดความยั่งยืน เราพยายามสร้างพลเมือง ช่างคิด เอาจริง เอาจัง กลุ่มเล็กๆ ให้เขาขยายพลังเครือข่าย สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมสังคม และสามารถปลุกเร้ากระแสตื่นรู้ สู่การเป็นเมืองน่าอยู่ได้อย่างจริงจัง เราต้องบอกทุกคนให้ชัดว่าอะไรบ้างที่เป็นตัวบ่งชี้ของการเป็นเมืองน่านน่าอยู่ 1. เป็นเมืองสะอาดสวยงามหรือไม่ 2. เป็นเมืองที่มีความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ 3. เป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีมีการรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีหรือเปล่า 4. เป็นเมืองที่มีสิ่งแวดล้อมดีหรือไม่ 5. เป็นเมืองแห่งสังคมคุณภาพ สังคมแห่งความเป็นธรรม เอื้ออาทร ยึดมั่นในธรรมาภิบาลหรือไม่ เราจึงกำหนดเป้าหมายที่จะทำให้เมืองน่านเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในประเทศไทยในปี 2558 โดยมีพันธกิจต้องทำให้เป็นท้องถิ่นแห่งความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และมีวินัย เป็นท้องถิ่นแห่งการเรียนรู้ ยึดมั่นในรูปแบบสังคมที่ไม่ทอดทิ้งกัน เป็นท้องถิ่นที่มีความปลอดภัยและสันติสุข ต้องสนับสนุนให้เป็นท้องถิ่นที่มีประชาสังคมดี เป็นท้องถิ่นแห่งสุขภาวะ เมื่อเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเป็นเมืองน่าอยู่ที่สุด ความปลอดภัยของชุมชน เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดของเมืองน่าอยู่ของเรา เทศบาลเมืองน่านจึงต้องให้ความสำคัญกับการเป็นเมืองปลอดภัยภายใต้การประเมินขององค์การอนามัยโลก เราทำงานเพื่อเฝ้าระวัง ป้องกัน แก้ไขความเสี่ยงต่างๆ 13 กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง จากการมีส่วนร่วมของคนกลุ่มต่างๆในชุมชน และเชื่อมโยงองค์กรภายนอก ต้องอาศัยองค์ความรู้ ข้อมูล ทักษะและการกล้าตัดสินใจ การตัดสินใจที่ดีต้องมีข้อมูลเพียงพอ และการวิเคราะห์ที่มีเหตุผล ขอยกตัวอย่างภัยพิบัติที่จังหวัดน่านและประเทศไทยเผชิญครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบหลายสิบปี คือภัยจากอุทกภัยในปี 2554 ในครั้งนั้นพื้นที่ในประเทศไทยที่ได้รับผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นลูกแรกของประเทศไทย คือพายุไหหมา ซึ่งก่อตัวในทะเลจีนใต้และได้พุ่งตรงมายังจังหวัดน่านทำให้เกิดฝนตกหนักบางพื้นที่มีปริมาณน้ำฝนมากถึง 350 มิลลิเมตร ขณะนั้นข้อมูลของหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่เฝ้าระวังเห็นว่าน้ำจะไม่ท่วมในเขตเทศบาล ไม่ควรแจ้งเตือนประชาชนจะตื่นตระหนก ซึ่งมีความเห็นไม่ตรงกับนายกเทศมนตรีที่มีความเห็นว่าน้ำจะท่วมมากระดับใกล้เคียงกับปี 2549 ซึ่งเป็นระดับน้ำท่วมมากในรอบ 100 ปี ความเห็นต่างของหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำให้การแจ้งเตือนประชาชนเกิดความสับสน ประกอบกับเป็นช่วงวันหยุดราชการ เทศบาลเมืองน่านจึงต้องทำให้ประชาชนมีความพร้อม และเกิดความตื่นตัวในสถานการณ์ภัยน้ำท่วม เทศบาลจำเป็นต้องมีวิธีการหาข้อมูลจากหลายแห่ง การจัดการองค์ความรู้ วิเคราะห์ข้อมูลจากองค์ความรู้ในการตัดสินใจ ต้องเข้าใจสถานการณ์อย่างแจ่มแจ้ง ต้องสามารถตรวจจับเหตุการณ์อย่างรวดเร็ว จับประเด็น และแปลข้อมูลที่รวบรวมมาได้ รวมถึงความรุนแรงของภัยน้ำท่วม ทำให้กล้าตัดสินใจ แจ้งเตือนเมื่อมีความเห็นแย้ง และมีการสั่งการในภาวะฉุกเฉินที่รวดเร็ว ถูกต้อง เทศบาลเมืองน่านมีวิธีการสื่อสารข้อมูลสู่ประชาชนที่ชัดเจนถึงกลุ่มเป้าหมาย จึงช่วยให้ความเสียหายลดน้อยลงมาก เราต้องมีเวลาเตรียมพร้อมเผชิญเหตุตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการอพยพ การขนย้ายสิ่งของ จึงไม่มีผู้เสียชีวิตแม้แต่รายเดียว ความเสียหายต่อทรัพย์สินก็น้อยกว่าที่คาดการณ์มาก การช่วยเหลือก็ทำได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็ว การฟื้นฟูหลังภัยพิบัติทำได้รวดเร็ว ประชาชนพึงพอใจ ไม่เคยปรากฏมาก่อนว่า ผู้ประสบภัยขอปิดถนนจัดเลี้ยงขอบคุณผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกฝ่าย ลำพังการมีวิสัยทัศน์ที่แบ่งปันกันได้ มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีแผนกลยุทธ์ที่ดี มีกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนสูง คงไม่พอ การต้องกล้าตัดสินใจ จากการปลุกเร้ากระแสตื่นรู้ โดยการสื่อสารกับสังคมใหญ่ให้เข้าใจชัดเจน และการวัดผลคุณภาพ ก็ต้องมีเครื่องมือวัดที่เหมาะสม จึงจะบอกได้ว่า เราทำได้ดีขนาดไหน